เจ้าลูกเฮ้ยนะลูก
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ลูกได้ไปหาเจ้าใหม่นายใหม่แล้ว ไปหาเจ้าใหม่นายใหม่ขอให้เปิดได้ขึ้นได้ขาย ขอได้มีกำลังไรนัก
มากันเลยครับ ตอนนี้อยู่ซุ้มประตูวัดหนองม่วงอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านครับ วันนี้ปากก้าออนทัวร์ลงพื้นที่มาซื้อรถบ้านครับ รถบ้านเจ้าของขายเองบอกก่อนว่ากันนี่รถใหม่ราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยนะครับผมก็คือราคาแบบย่อมเยามากนะครับ เป็น มาสด้า สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูก้าเป็นเน้นจอดบ่ได้เน้นครับนะครับผมมาหาเราหนึ่งกันจะเป็นจะได้เดี๋ยวจะปา เอฟ ซี แฟนเพจเข้าไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่วัดหนองม่วงบ้านหนองม่วงอำเภอต่างผาจังหวัดน่านอ่ะมากันเลยครับไป นะครับตอนนี้เขาเดินทางจาก ในตัวเมืองน่านมานะครับมาประมาณประมาณสักสาวสามสิบกิโลเนี่ยครับออกเดินทางมาซื้อรถนี่นะครับนี่ครับวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับลูก้าเป็นอยู่บ้านพอดีเลยนะครับ ก็คือนัดกันไว้ที่บ้านลูก้านะครับเปิ่นมีรถ แล้วก็บ่ค่อยได้ใจนะครับเลขไมล์วิ่งน้อยมากเดิมทุกชิ้นส่วนประกงประกันอยู่ครบหมดเลยนะครับ ผมแถมยังราคาส่งต่อเนี่ยแบบราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยราคา ใครหาอยู่ รุ่นนี้อยู่ยี่ห้อนี้อยู่บอกควรผ่านนะครับรถเดิมสนิทกริบอ่ะเป็นจะได้ปาพอไปไปกันเลยครับ ขอจักนี่สักสองสามคำหนึ่งได้ก็
Wow.
<laughs> นี่ครับอ่านี่ก่อนที่ยันจะออกไปยันซื้อรถนี่ <laughs> เอาเอาละ จะได้มีแฮงอุ้ย อุ้ย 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 <laughs> โอเคไปไปกันเลยครับลูก้าบ้านเปิดอยู่หน้านี่แหละครับ ไป <laughs> มา ประเด็นขนาดเนี่ยมีหาแน่นอนนี่นะ <laughs> ไปนะครับเส้นทางมาบ้านลูก้านี่ จากเดิมมันยุ่งยากแหละเราทำมันยุ่งยากเอง <laughs> โอเคครับมาลูก้าไปอยู่หลังวัดนี้นะครับผม สาธุสาธุสาธุไปซื้อรถอะไรให้ลูก้า ลงราคาให้แหมเด้อ <laughs> อ้าวแม่สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับผม นี่ครับหนึ่งบ้านเดินว่าละที่ว่าเมื่อกี้นะครับ คือเป็นมีรถไฟฟ้าหนึ่งคันนะก็นี่คือบอกคอยได้ใจอีกนะครับก็เลยส่งต่อมาเฮือปากก้านะครับเป็นพอในการรีวิวของเขาว่าเขาเนี่ยเน้นซื้อรถบ้านนะครับรถบ้านรถเจ้าของขายเองรถที่บอกเคยเกิดอุบัติเหตุนี่มันต้องจีครับนะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตีต้องการขายรถบ้านรถตี ใจเองรถตีบอกเคยเกิดอุบัติเหตุบ่มีชนนักนำทั่วไปความ ติดต่อมาได้นะครับคือราคาสูงกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับผมผมจะเน้นซื้อแต่รถตีมีคุณภาพนะพี่นกนี่ครับผมครับนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตย้ายรถกันเลยพี่นกเนอร์ ครับ เดี๋ยวจะไป เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะครับเข้ามาพอตัวว่ารถสภาพที่เขาว่าเมื่อกี้นะจะเป็นจะไหนครับจะสวยงามดังที่ผมได้กล่าวได้อู้ได้เอ้ยเมื่อกี้ก็จะเป็นจะไหนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวลูกก้ากุญแจแป๊บหนึ่ง ครับอ่ะโอเคเขาจะป้ามาพอกันเลยนะครับกับมาสด้าตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่ ปั๊บเช่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมายถึงว่า เปลี่ยนไฟหน้าใหม่กระชังหน้าใหม่รูปลักษณ์สันฐานสวยงามนะครับตัวนี้เป็นตัวปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีออกจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ Skyactiv สี่ประตูอ่าครับทุกอย่างเดิมจากโรงงานกันหมดเลยนะครับภาษงภาษีอยู่ครบหมดอ่ะนะครับปามาพอหน้าตาว่าจะเป็นจะได้ผ่องนะครับผม อ่ะ ตัวรถนะครับลูก้าเปิดยืนยันมาแล้วว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุหมาแน่นอนผมก็มาย่ำตรวจสอบสภาพคือเบื้องต้นแหมกำหนึ่งว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุหมานะครับนี่ครับโอ้โหครับห้องโค้งห้องเครื่องนี่ใสกิ๊กๆเลยอันนี้ก็คือแบบเดิมๆจากลูก้าเลยนะนี่ยังไม่ได้เข้าร้านจะเข้าเต้นทำความสะอาดเตืออ่ะซูมทีมงานซูมมาพอตรง อ่ะฝากระโปรงหน้านี่ครับจุดขายแม็กจุดสำคัญวิธีการพอรถยนต์มือสองต้องเป็นที่รถบ่มีการแกะขยับทำสีมาแน่นอนนะครับผมนี่ครับฝากระโปรงหน้าอยู่ครบหมดเลยบ่มีการแกะขยับทำสีมาตัวมอกสติกเกอร์เดิมจากโรงงานเดิมทุกอนูนะครับหอยองหอยอาร์คนี่ครับหอยสีแต้มคือเครื่องใสๆแห้งๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับเอาไปต้องว่าสามว่าสี่กันละอ่ะ คือรถมันงามโดยตัวของรถอยู่แล้ว มาสูงพอทางไหนอ่ะทีมงานอยู่ฝั่งพุ่นกะเออ <laughs> ครับ ภายในนะครับ จะตกแต่งพร้อมด้วยออกแนวสปอร์ตมา คือเจ้าของบอกกันเลยว่าเปิ่นหักรถมากๆเลยโอ้โหภายนงภายในนี่ใส่กิ๊กๆเลย <laughs> อ่ะมาสตาร์ทพอเลขไมล์กันครับ กันนี่บอกกันว่าเลขไมล์วิ่งน้อยมากเจ้าของเดียวป้ายแดงจังหวัดน่านเลขไมล์วิ่งเพียงแต่ได้ทีมงานซูมมาพอเนาะซูมเข้ามาพอ นี่โอ้โหเลขไมล์วิ่งเพียงเจ็ดหมื่นหกพันกว่ากิโลแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมเอกสารทุกอย่างบอกว่า book service เล่มทะเบียนรถแน่ครับเล่มทะเบียนรถ คือมีครบทุกอย่างเลยนะครับมันมีขาดมันมีหายมันมีอย่างทุกอย่างเอ๊ครับเอกสารอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวเป็นนี่เป็นตัวสี อีกที่สำคัญอ่าครับกุญแจ keyless card นะครับอยู่ครบสองชุดเลยนะครับบ่มีปุ๊ดบ่มีฮักบ่มีแตกบ่มีร้าวบ่มีหาย <laughs> นะครับอ่ะภายนงภายในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ อ่าเอาตามสไตล์ของ Mazda หมายถึงว่า ตกแต่งสี two-tone สีดำตัดสีน้ำตาลเดิมเดินขอบตัดสีเทาออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับผมบอกกันว่าไปหารถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้อยู่นะบอกควรผ่านแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาถามคนใจเนาะว่าเป็น รถเนี่ย เปลี่ยนไปมาจะได้ผ่องอย่างจะได้ผ่องเลยนะครับบอกหมายถึงว่ารถ คือรถป่อจอดเน้นจอดอยู่บ้านอย่างเดียวเลยเหมือนก็
ครับรถเป็นรถบ้านครับ
อืมอ่า
ใจจอดอยู่บ้านอย่างเดียวครับ
อ๋อครับ
มาอยู่ในบ้านนี่ประมาณสองสองปีสามปีครับ
สองสามปีละครับ
ครับ
รถเป็นจะได้ห้องหมายถึงว่าเคยเกิดอุบัติเหตุมาก็บอก
รถบ่เคยจนบ่เคยอุบัติเหตุครับบ่มีร้อยขูดร้อยอย่างสักอย่างครับครับ
อืม บอกมีสักอย่าง คือรถ ผมหันมาหันตั้งแต่วันวันนั้นผมมาพอรถแล้วหนึ่งรอบแล้วพอเนาะเออว่าว่าสามว่าสี่แล้วพอรถงามพอรถบ่เกินห้านาทีปิกละ
ครับ ครับหมอครับ
อ่าหม้อละถูกใจละวันนี้เปิ่นได้อยู่บ้านพอดีก็เลยนัดกันมาจ่ายสตังค์วันนี้
ครับ
<laughs> เมื่อกี้นะครับ
ครับ
โดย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 รวมของรถดูแลดีมากเลย
ครับ
นะครับเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุคือเสียงปอเปิ่นยืนยันอยู่ละนะครับว่า
ครับยืนยันว่าไผ่ได้กันนี่ไปแจ้งก็สุดยอดเลยครับนี่ครับคมเลยครับ
โคตรคุ้มเลยนะบอเนาะ ครับตีบ้านรถเปิดหลายกัน
ครับ
ขายไปก็คือบ่ได้ใจเนาะ
บ่ได้ใจครับ
อ่าครับส่งต่อเฮอ แฟนเพจหรือ เอฟ ซี ผมเนี่ยที่เป็นกำลังหารถรุ่นนี้ไปอยู่เนี่ย
ครับ
ฝากบอกเปิดยิ้มเราว่าคุ้มก็บอกกันนี่นะ
คุ้มเลยครับถ้าใครเอาไปใจเกินคุ้มเลยครับ
เกินคุ้มเนาะ อ่ะครับ สภาพน้องๆรถใหม่อ่ะ หมายถึงว่าน้องๆรถไปแดงอ่ะบอเนาะ
ผมต้องว่ารถใหม่เลย <laughs> บ่
<laughs>
บ่มีกันเชียวจนบ่มีห้อยขีดห้อยขูดอย่างสักอย่างครับ
เอ อครับ นะครับโอ้โหนี่คือเสียงยืนยันจากลูก้าว่ารถเปิดใจเองเหมือนกันด้วยเหตุนะครับใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยกับรถกันนี่นะนะครับโอเควันนี้ขอบคุณปอมมากๆครับผมครับตีส่งต่อรถสวยๆให้ครับแฟนเพจผมหรือ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เอฟ ซี ผมลูก้าผมที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับไปแล้วว่าแล้วว่ามีแต่คำว่าสวยและซื้อไปด้วยความว่าสบายใจแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปทำสัญญากับลูก้าก่อนนะครับผมครับ มาสด้าสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีน้ำตาลตัว สี่ ประตู Skyactiv เดี๋ยวส่วนราคาการสินอย่างเจ๊ไดเดี๋ยวโปก้าจะมาเล่ามาอูมาเอ้ยให้กับ เอฟ ซี ให้ฟังในฟังแหมกำนะครับเดี๋ยวใครสนใจแคป หูปหรือวิดีโอนี้ไว้นะครับแตกตักมาตีเพจผมได้เลยเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินคอยตอบให้ตลอดสามสี่ชั่วโมงนะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะมาลงลึกๆไว้ให้แหมกำหนึ่งวันนี้ปามาชมกับบรรยากาศเขามาซื้อรถจูบานของแต่เลยนะครับ ใครที่สนใจในการขายรถนะครับผมจะเน้นซื้อรถบ้านเจ้าของขายเองรถตีเบิกเกิดอุบัติเหตุนะครับหมายถึงว่าเบิกเกิดจนนักนำทวมีความ ตักมาเลยครับซื้อแป้งนะครับขอให้รถหันงามจ้ะนะครับขอให้รถงามคือรถสวยรถสวยใสเลยที่ซื้อแป้งไว้ก่อนอ่ะโอเควันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเขาจะทำเอกสารจ่ายเงินให้หนูกาครบถ้วนสมบูรณ์ครบหมดแล้วเดี๋ยวจะขอปอไปหน่อยว่าป้าปอสมาเถอะเขา ช่วยบอกแม่ยายนางรถคือผมกำหนึ่งเลยนะครับปออ่ะปอเดี๋ยวขอสั่งล้าว่าให้ลูกเอาไปเนี่ยขายได้ว่องว่องเว้ยเว้ยเลี้ยวเลี้ยวมีเอาไปแล้วมีกำไรนักๆหลายๆอีกนะอ่ะเดี๋ยวฝากปอช่วยบอกแม่ยายนางรถคือกำเตอร์เอา
ครับ ครับครับ
<laughs> อ่ะครับ
<laughs> เออ
อ่ะ
เจ้าลูกเฮ้ยนะลูกเดี๋ยวนี้ลูกได้ไปหาเจ้าใหม่นายใหม่แล้วไปหาเจ้าใหม่นายใหม่ขอให้เปิดได้ขึ้นได้ขายขอได้มีกำลังไรนักๆ
อ่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภเออที่เอาไปแล้วบ่ได้ลืมทะเบียนรถกันนี่เนอะเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
เออนะครับ <laughs>
งวดนี้เนอะ
เออครับอ่ะบัดนี้ฮักเจ้าเก่าไหนเก่าเออไปอยู่กับเจ้าใหม่ไหนใหม่เอาบ่เนาะ
ไปอยู่ ไปอยู่เจ้าใหม่ในใหม่ครับ
เออ เหมาะละอ่ะหนำละโอเค <laughs> แล้วอกละใจปากกาอะไรวะ <laughs> เอาคนเมืองนะบ่เนาะเออบ่ถือกันได้ที่ถือนะเออของจีมันจริงมันมาหันเนาะ
ครับครับครับ ออก
เออ
ออกมันที่สุด
เออเลขนี้นะ
แทบกุ้งหมด
อ่ะ
เหล็กในนี้มันอ่ะ
อ่าฝาก เอฟ ซี เอามาไผ่พออยู่นะจัดไปลอสักร้อยคูร้อยก็ยังดีอ่า <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณปอมากๆครับที่ส่งรถมาสด้าสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดสวยๆเฮือเอาไปส่งต่อเฮือ เอฟ ซี หรือลูก้าผมกำลังหาอยู่บอกคนผ่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับบอกวันนี้ครับผมครับ ไป